สุนันตุ ภนโตเยเทวาสังฆาสมาคันตา ดูลาฝูงเทพโยดาเจ้าทั้งหลายภายถึงมีพญาอินทิปันติลัดเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสรัสสา มหาภูมิลงสารพระอาทิตย์วิเศษใสแสงพระจันทร์พระยอนแยงยังหุงพระลาหูอสุรินทุงทั่วทิศา วิมันเท่าจตุโลกบาลทั้งเสอันมีพญาทัตตลทา พญาวิโลหกาเลพญาวิรูปคาเลพญาคูเวลุลาดเจ้าอันใหญ่ยังอยู่สัตตภูลาคันคันดับปนาคลาชาฟังเฟือนเทียมกุมพันนาน ควรเทียมฝ่ายจากขูวิญญาณเยี่ยมยามพญายมมาลาดเจ้าท้าวฝ่ายฟังหรดีนางธรณีนอนเนียบนาม ทุกกวางกำนางน้อยมีขลาต้นหักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องทั้งเมืองคนและวังมนและญาณาม ทั้งเถื่อนธรรมและภูผาปานาทั้งวังกว้างทั้งยันขวางและวังฮีทั้งโบกาลานีและยมยา ทุกแรงลาผู้สีทั้งเจดีย์แก้วกูกับทั้งเทพยุดาเจ้าทั้งหลาย อันหักษายังในพระศาสนาข้ามาประเทศคือว่าเขตราชธานี กับทั้งเทพโยดาเจ้าทั้งหลายอันหักษายังพระศาสนา จันทบุรีศรีลันสางหลวงกว้างและหลวงฮีไตลีพีพระใดพระดังทางสายอโยธยา ทางขวาแดนแก้วเป็นเขตอันตนอยู่ในประเทศอาณาคา กับเทพยดาเจ้าทั้งหลายตนมีว่าสร้างหนองสีไหลพาใดพาดังทางมัง ทางนาโคดอามนุษย์กุมพันคนท่านและยักษา และเทพโยดาเจ้าทั้งหลายอันหักษายังพระบาทพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเจ้าเป็นเขาเป็นประธาน สัตว์นี้ฝูงข้าเจ้าขอถวยสารนมัสการขอไหว้เทพดาทั้งเกียนไทย มวลมาตั้งอยู่ในขวางหนึ่งเสียโลกธาตุจักรวาลพร้อมอันเสด็จอย่างลีลาลีลาเข้ามาโหมนาตั้งอยู่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า จึงพร้อมพังเข้ามายังฟังคำสวาทอาจแห่งฝูงข้าเจ้าทั้งหลายทุกตนทุกคนก็ข้าเตือนสักขีกาเมจลูเปงคิลิสิงกลานตันตันเทจันตลิเค วิมาเน ทีเปรันเทจาคาเมคโลวนาคานิคิเตคโลวนาคาเตเคหวทุมหิเกเต ภุมมา cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.